เปิดอีกแล้วนะเพลงแบบเนี้ยชอบฟังนักนะอีเพลงหลอนๆแบบเนี้ย
ก็มันมีสมาธิดีอะ
เนี่ยแล้วของที่ pre-order มาเนี่ยสั่งอีกแล้วเหรอ
บ้าไม่ได้สั่งใครจะสั่งมาของที่มียังขายออกไม่หมดเลยนะ
แล้วเนี่ยใครส่งมา เดอะ พีช โจ๊กเกอร์ ใครวะ
ไม่รู้
ใครอะ หรือว่า หรือว่า หรือว่าจะเป็น หรือว่า โอ้ยอย่าไปรู้ดิ ไม่เอา เฮ้ย
ถ้าปล่อยให้ยอดขายเงียบจนวังเวงขนาดนี้ ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการขาย ปกติขายของที่ไหนคะ
หน้าเพจ
แล้ว Google น่ะ
ปกติเอาไว้หาไม่ได้ไว้ขาย
ถ้าคุณคิดว่า Google ยังเป็นแค่ทางเลือก คุณกำลังเอาลูกค้าใส่พานแล้วก็ถวายให้กับคู่แข่งไปอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะตราบใดที่คุณยังค้นหาสิ่งต่างๆบน Google นั่นหมายความว่าลูกค้าที่ต้องการสินค้าแบบเดียวกับที่คุณมี ก็ search หาใน Google เช่นเดียวกัน งั้น เข้า Google กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมพีทวรชาติเฮงสวัสดินะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า The Peach Joker หลังจากที่เรียนจบจากความรู้
ได้ครับ
Google ที่เราบอกว่าศูนย์เลยเนี่ยพีทอยากทราบว่าหลังจากที่พี่อ้อได้เรียนไปแล้วเนี่ยพี่อ้อมีความเห็นว่าไอ้สิ่งที่พีทถ่ายทอดไปเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างครับพี่ให้กับธุรกิจออนไลน์ของเรา
มันสามารถพัฒนาธุรกิจออนไลน์ของพี่ได้
ครับผม
และพัฒนาคุณภาพธุรกิจของพี่ได้พัฒนาความสามารถขององค์กรได้
คุณยังไม่คิดอีกเหรอว่านี่คือขุมทรัพย์การตลาดที่ยิ่งใหญ่ เป็นโอกาสการขายและขยายธุรกิจอย่างไร้ขีดจำกัด เพียงแค่คุณได้รู้จักกับสุดยอดคลาสที่รวมทุกความลับจาก Google Ads ไม่ว่าจะเป็น Google Ads Master Class และ Google Ads Course Full Option
อ๋อ เอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะเรียนอ้าว หาย
แน่นอนว่าเราไม่ได้ให้คุณมาเรียนเพื่อทิ้งความรู้นะคะ แต่เราจะจับมือคุณทำ แนะนำทุกขั้นตอนของการทำ Google Ads ตั้งแต่0ถึง100 คุณจะได้ทั้งกลยุทธ์การสร้างเทคนิค คุณจะวิเคราะห์เป็น และยังรู้ลึกถึงการขายแข่งกับเจ้าอื่น และนอกจากนี้เรายังมีโบนัสให้อีก 7 ขั้นตอน ซึ่งเป็นโบนัสลับจากทาง ชเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าที่จะเปิดโอกาสให้ธุรกิจคุณกับ Copyright Master Course Google Ads ที่จะทำให้คุณสร้างผลลัพธ์ที่เหนือกว่าคู่แข่ง และทำเงินได้อย่างมหาศาลโดยไม่เสียเวลาเปล่า ทุกคอร์สจะเป็น private class เรียนตัวต่อตัวผ่าน Zoom นะคะ แล้วถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ เจอกันบ้านโค้ชค่ะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจติดอยู่บนกล่องนะคะ หรือว่าคุณสองคนจะเปิดกล่องดูตอนนี้ก็ได้ค่ะ